แล้วทำไมอยู่ดีเขาชี้แล้วเราถึงถามเขาว่าอะไรวะชี้ที่อะไรหรืออะไรสักอย่างปะ
ไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือมันมาด่าผมครับด่าที่แรกไม่พอเรียกมาหน้าสภามายืนแซะพวกผมอีกสภาก็เห็น2รอบด้วย ตอนแรกที่เรียกมาคุยอยากได้ 1M ครับแต่ว่าไม่เล้าผมหน้าสภา2รอบแล้วก็ตรงนู้นอีก1รอบผมจะเรียก 3M ครับแล้วก็จะเล่น
ไอ้ควายสภาพกูว่าทำไมแก๊งโจรไอ้เหี้ยดูการกระทำไอ้เหี้ย
พวกเลื้อนน่ะหาเรื่องแล้วไม่มีจ่ายเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เพื่อนเนี่ยคือมันพูดแบบมันพูดไม่ค่อยแบบมันก็รู้ว่ามันพูดมันอ่ะมันเด็กอ่ะ
นะ มึงไหวเปล่าดีมึงไหวเปล่าเออไหวก็ไม่ไหวก็น่าลุยไม่ไหวเลยเหรอ คนไม่เท่าเหรอเดโบ ไม่เอาคนก่อนเอาคนก่อนมีแล้วหาคนไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยมันยังพูด ไม่คือถ้า
ต้องตีคืนนี้เลยเหรอ
มันจะล้อหลอกเราอยู่เลยถ้าพูดหลอกความจริงอ่ะ
มันจะได้ยังไงเชี่ยคุยมันเอาสมมติคุยรีบมันก็ต้องตีพรุ่งนี้ป่ะสมมติเขาก็มีสิทธิ์เลือกเวลาป่ะ
แต่กูตีมันไป2รอบเลยนะ ก็ตีแก๊งมันอ่ะตีแก๊งมัน ในแลนอ่ะ ตีไงมันกวนพวกกวนตีพวกกูเลยหวดแม่งเลย
ไม่ได้ยินเลย
พงกพงเงกอยู่ข้างกำแพงเนี่ย
มันได้อยู่นะมันตามได้อยู่นะมั้ง นี่มันเที่ยงคืนเนี่ย
ไปนี่ป่ะพี่เด๋ กิน KFC ไหม
ไม่เดี๋ยวเขาด่าไม่ให้เข้าบ้าน
พี่เต้ยอะอยู่ป่ะ
อยู่ ไปปะล่ะ
เคน
ข้าวอ่ะ
เออ
ชิวกันไม่
กินตีน้อยป่ะเคน
เดี๋ยวขอคุยตอนนี้ก่อนสักที่หนึ่งมาล่ะ
กูไปให้แล้วก็เปิด
กลับมา
ให้กูฟังไอ้เหี้ย
ตีน้อยไหม
หรือไปกินตีน้อยไหมล่ะ
สดใส่ไม้ให้กูฟัง
ฮะ
เล่นด้วย
ไม่มี
อารมณ์ดีเลย
กูเหลือเชื่อเลยกูอยู่เฉยๆใช่เหี้ยกูอยู่กูเฉยๆนะ
เออรอก่อน
ใช่บัตรตัวเริ่มต้น
เรียกกู
ใช่ไอ้บัตรตัวเริ่มต้นเหรอ
ฮัลโหลครับเมื่อไหร่จะมาครับพี่
ไอ้
รอได้ไหมล่ะรอไม่ได้ก็กลับไปก่อนดิแค่แรก
เอาเขามาด่าพวกผมก่อนนะพี่อ่ะเอามายืนด่า
ไต่สวนอยู่รอก่อนดิ
ขอแป๊บนึงครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ยังไงวะหลุย ไอ้หลุยยังไงวะ
ฮะ เขาสอบสวนอะไรแก๊งมันอยู่ไม่รู้ ปวดขา น้ำเสียงดูไม่พอใจน้ำเสียงพี่ต้านะพี่ต้าคนดูพี่ต้า พี่ต้าพี่ต้า เฮ้ยคนดูไม่ได้ต้าเลยเนี่ยใจเย็นพี่ต้าใจเย็นสภา
แท็กใหม่กูได้ให้แท็กใหม่ได้บัตรตัวดมตด
เฮ้ย
ดมตด บัตรตัวดมตด
บด อะ
ฮะ บาลูกป่าวันนี้กินข้าวแล้วครับ วันนี้กินข้าวแล้วครับลูกป่า
โอ้ยพี่ต้า
เดี๋ยวมาพี่ต้าสวัสดีครับพี่
เจออีกแล้วนะ ไอแรงตำลมใช่ไหมเนี่ยไอคนเนี้ย
อุ้ย
ยังไงบ้างครับ
ไอเสียไม่ได้แล้วตอนก่อนหน้านี้มีรู้จักกับเขามาก่อนไหม
ไม่รู้จักครับ
แล้วสวัสดีครับแล้วทำไมอยู่ดีเขาชี้แล้วเราถึงถามเขาว่าอะไรวะชี้ที่อะไรหรืออะไรสักอย่างปะ
ไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือมันมาด่าผมครับ
ด่าว่า
พี่ฮอปด่าอะไรนะ
ไอ้โฮปมึงไปพูดดิโฮป
ไอโฮมานี่ดิโฮ
โฮมานี่
ไอโฮมานี่ก่อน
ด่าที่แรกไม่พอเรียกมาหน้าสภามายืนแซะพวกผมอีกสภาก็เห็นสองรอบด้วย
จริงไหมสภานี้
พี่ต้าลองถามสภาดูเลยพี่โทโบดูอะ
รอบแรกผมให้อภัยได้ครับแต่รอบสองก็ยังแซะไม่หยุด
ไม่แล้วเดินเมื่อกี้แล้วเดินไปคุยนะก็ยังแซะอยู่นะ
เดินไปตรงนู้นก็ยังแซะอยู่เลยสภาก็ผมให้สภาไปยืนฟังด้วยคนหนึ่ง
ไม่ผมเห็นคุณพูดเลยพวกผมมาจาก boxing อะไรไม่ใช่หรอ
ใครพูดครับสภาได้ยินไหม
คุณนะครับพวกคุณนะครับ
กลุ่มคุณอะ
สภาได้ยินไหมครับ
ไม่เอางี้ว่าผม
สภาได้ยินหรือเปล่า
ไม่เป็นไรทั้งมันแต่ไม่ได้อะโดนก็คือเอาเรียกว่าโดนบัฟดีกว่าครับคำนี้อันนี้จบดีไม่ต้องมายื้อกันแล้วโดนบัฟละไอ สีน้ำเงินโทษทีชื่อแก๊งอะไรนะขออีกที
เวอร์มิทอเวอร์มิทอ
เวอร์มิทอ บัฟเขาจริงไหมสั้นๆเลย
จริงครับจริง
จริงโอเคจบเดี๋ยวไม่ได้อยากได้อะไร
ตอนแรกที่เรียกมาคุยอยากได้ 1M ครับแต่ว่าไม่เล้าผมหน้าสภา2รอบแล้วก็ตรงนู้นอีก1รอบผมจะเรียก 3M ครับแล้วก็จะเล่น เพราะผมไม่ได้ผิดด้วยมายืนแล้วผมเอง
อ๋อ ต้องบอกงี้ในกรณีเนี้ยตอนนี้เราทำได้แค่เป็นการตีแบบนัดไฟส่วนเรื่องของเดิมพันอะ อยู่ที่ตกลงกันใช่ป่ะเทอร์โบ
ใช่ครับ
ใช่เรื่องของเงินเดิมพันนะ แต่ถ้าการเรียกเงินแล้วไม่ตีอันนี้อยู่ที่คุยกันเอง แต่ถ้าเผื่อจะตีก็
ไม่อยู่ที่เขาหรือว่าถ้าเดิมพันเล่นกันจบก็จบให้ แต่ถ้าเลือกที่จะไม่เล่นไม่เล่นแล้วไม่จ่ายก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
พร้อมเล่นไหมฮะสีน้ำเงิน
เล่นได้ครับแต่ไม่มีตังค์จ่าย
เล่นได้แต่ไม่มีตังค์
ถ้ามีจ่ายจริงๆตอนนี้มี800,000ครับ
มี800,000หมายความว่าไงนะหมายความว่าถ้าเผื่อเดิมพันได้แค่800,000
ใช่ครับ
หรือว่าจะไอ้หลุยถ้าเผื่อล้านหนึ่งนี่คือจ่ายจบหรือว่า
เอาไง
ว่ามึงเอาล้านหนึ่งไม่ต้องตีแล้วเดี๋ยวค่อยเอา
มุมที่เราบอก
เอางี้ เอางี้ไหมครับทยอยจ่ายมาก่อน800,000แล้วอีก1.2 ล้านค่อยจ่ายผมแล้วผมจะจบให้เพราะว่า
อันนี้คือจบใช่ไหม
จบให้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้มาคุณมายืนแล้วผมหน้าสภาสองรอบนะ สภาก็ได้ยินแล้วก็ตรงนู้นอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็2 ล้านผมลดให้แล้วครับ จ่ายก่อน800,000แล้วก็อีก3 วันก็ได้ครับมาจ่ายผมอีก1.2 ล้าน
แค่800,000จริงเหรอ
คือยังไงว่าหลุยชัดเจนหน่อยเรียกเท่าไหร่แล้วถึงจะไม่
เรียก2 ล้านครับ2 ล้าน
ถ้าไม่งั้นตีถูกไหม
ใช่ครับ
ว่าไงหน่อยมา
มีเรื่องเครียดไหมล่ะพี่เดี๋ยวนี่แล้วนึงแป๊บเดียวเลยตอนนี้
ก็มี800,000ก็จ่ายก่อน800,000ก็ได้ แล้วอีก1.2 ล้านค่อยมาจ่ายอีก3 วัน
ถ้าเล่นนี่ล้านหนึ่งเหรอหรือว่า
ถ้าเล่นล้านหนึ่งแต่วันนี้นะถ้าวันอื่นก็2 ล้าน
เล่นวันนี้ล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่
หลุยขอพี่ขออีกทีเมื่อกี้ชัดเจนคือจ่าย2 ล้าน
2 ล้าน
ถูกไหม
จบ
แต่ถ้าเผื่อว่าจะเล่นก็คือเล่นเป็นไฟเล่นเป็นไรแล้วอยากเดิมพันเท่าไหร่นะ
เดิมพันก็ล้านหนึ่งแต่ตอนนี้นะพี่แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็2 ล้านเดิมพันอะ
ตอนนี้วันอื่นถ้าสมมติแบบไอ้เหี้ยมันคุยตอนนี้เล่นเย็นนี้ไม่ใช่เหรอวะปกติ
ไม่เอาครับพี่คือผมคือโดนเราครับไม่ยอมพร้อมไง
ลงนี่นะครับลงนี่เลย
เดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอาหนึ่งไอ้แก๊งน้ำเงินชื่อแก๊งอะไรนะครับ
เบอร์มีทอเบอร์มีทอ
แต่ผมว่าจ่ายก็จบเองครับเคลียร์โจทย์ได้
เสียไม่ได้รอแป๊บเดียวแป๊บเดียววีทอใช่ไหม
บอสผมไม่โอเคแล้วตอนนี้
วีทอใช่ไหมครับ
เวอร์มีทอ
เวอร์มีทอเกิดได้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นครับแก๊งคุณไปแทงโคลินเฟิร์สมาอีกแล้วครับตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน้าหลังเลยผมไม่รู้เรื่องข้างหลังเหมือนกัน
เดี๋ยวเสียไม่ได้ผมรบกวนแป๊บเดียวนะวันนี้เป็นต้องยังไงครับเนี่ย
ผมคุยเองผมคุยเองไม่ได้ครับสภาไปเรื่องคอลินเฟิร์สอ่ะ
คอลินเฟิร์สคือจะคุยเองถูกไหมครับไม่ต้องผ่านสภาถูกไหม
ไม่ครับคุยกับสภาเนี่ยสภามาด้วยครับ
แล้วคุณผมก็เลยงงไปหมดแล้วตอนนี้ผมต้องเรียงคิวหรือว่าต้องยังไง
เย็บนะ
อะไรอ่ะ
เอาตรงนี้ให้จบก่อนนะทีนี้เสียไม่ได้เขาบอกว่าถ้า2 ล้านก็คือ
ไม่เป็นไรมันดึงทันมันดึงทันเกือบแล้วแต่ไม่
ได้
ไม่มึงจะอยากเล่นกับใครอ่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเล่นเขาขอเล่นตอนนี้แล้วก็เดิมพันที่1 ล้านแต่ทางเบอร์มิทอบอกมี800,000อันนี้ยังไงฮะเสียไม่ได้
ก็ถ้าเล่นตอนนี้ก็จ่ายก็เดิมพันล้านหนึ่งครับถ้าตอนนี้นะแต่ถ้าเล่นแต่ว่าวันอื่นก็2 ล้าน
ขอเล่นวันนี้จ่าย800,000ได้ไหม
ไม่ได้ครับล้านหนึ่ง
มีสุดๆ800,000ครับตอนนี้
รวมคนละ40,000ไม่ได้เลยเหรอ
มัน
ไม่มี
กี่ไฟวะถ้าเล่นตอนนี้มันกี่ไฟวะไอเบอร์มิทอไอ SMD พี่อยากรู้ว่ามันจะได้นอนกี่โมง
เดี๋ยวไม่ได้เขาขอมา3ไฟพี่ตอน
สามไฟสามไฟอ่ะโอเค
สัก5ไฟไม่หลุด
ไอตรงเนี้ยมันจริงไอหนุ่มเบอร์มิทอเองไม่น่าจะ
ห้าไฟอะ
สภาเท่าไหร่นะก็จริงๆก็เองถ้าอย่างนั้นเองก็ให้สภาคุยก็ได้หลุย
งั้น
สามไฟ800,000จบ
งั้น5ไฟ800,000ก็ได้
มันจะเหนื่อยเองเปล่า
ไม่เหนื่อยครับเพราะผม
สวยสวยสวย
800,000
ระบายน้ำในท่อ
ถือว่าขำๆอ่ะเสียไม่ได้เล่นไหม5ไฟ800,000
เล่น
ได้ครับ
ไปแล้วเดี๋ยวขอคุยไอ้คอลิเฟิร์สแป๊บนึงมึงรอตัวนี้ก่อนเสียไม่ได้ถอยไปก่อน
พี่ตาครับอันนี้คือเริ่มกี่โมงพี่
เดี๋ยวจัดให้เลยนะ
ตีหนึ่งไหมพี่
เดี๋ยวเบอร์มิทอตีหนึ่งได้ไหมฮะ
ล้านหนึ่งเจ็ด
ขอคุยคอลิเฟิร์สก่อน
เอาคุยคอลิเฟิร์สก่อนเดี๋ยวไม่ได้รอแป๊บนึงคอลิเฟิร์ส
เดี๋ยวเป็นหลังตีหนึ่งก็ได้ครับ
2 ล้าน
เอาคอลิเฟิร์สก่อน
วันเดียวเราได้2 ล้าน 5
รวยจัดเลยเป็นมหาเศรษฐีดูบ่อย
หัวนอนไปเท้า
เพื่อนอันนี้ฟังกูด้วยอันนี้คุ้มกว่าได้ไฮไลท์ด้วย
ดูบ่อย
ขอฟังไอ้คอลินเฟิร์สกับไอ้นี่
เฮียแล้วกูมีไปกินตีน้อยกับพี่กูด้วยแต่ไม่เป็นไร
คอลิเฟิร์ส
ห้าไฟก่อน
ฟังก่อน
พี่เจอไงพี่เจอ
ไอ้กูอยากได้ไม้สอง
ได้อยู่พรุ่งนี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าพี่ยังไงเนี่ยจะกลับมาเล่นไหมไหนพี่
กลับดีแต่
โอเคครับพี่ชาย
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปจ้างเขาไอ้นี่เอากลับมาเล่น
สวยพี่ชาย
พรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้ใช่ปะ
เล่นวันนี้ดิพี่
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ใส่พังเลย
หนึ่งเลยช่างกัน
โอเคพี่ชาย
420เพื่อนอีโม4อีโม420
ก็คือเริ่มเรื่องจากผมไปเก็บฟักทองครับพี่
ครับผม
แล้วทีเนี้ยผมไม่ได้ไปชนเขาแล้วเขามากล่าวหาผมว่าผมชน
เขาคือขับตามหรือยังไง
ก็คือผมมาทีหลังเขาครับ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ชนเลย
พอเราจอดปุ๊บเขาลงมาเช็คเลยเฮ้ยมึงชนกูบ้าเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับ ผมก็ขอโทษไปแล้ว
ไม่ได้ชนแล้วขอโทษทำไม
อ้าวเขากล่าวหาผมว่าผมชนผมก็ไม่อยาก
อ๋อเขาเดินมาเอ้ยหนุ่มชนผมชนกูเหรอก็เลยบอกว่าขอโทษครับขอโทษครับชนเปล่าไม่รู้แหละถูกไหมขอโทษไว้ก่อน
ใช่
อ่ะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์มา
แล้วทีเนี้ยผมก็ขับไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาจะไม่จบ เหมือนเขาล้อหลอกผมอ่ะผมก็เลยชนเขาทีละนิดทีละนิดอ่ะ
เขาล้อหลอกประมาณไหนฮะ
ประมาณแบบว่าเอ้ยพี่ขับดีๆหน่อยครับพี่ขับดีๆหน่อย
ขับตามมาเฮ้ยพี่ขับดีหน่อยครับขับดีหน่อยครับอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มาแล้วก็นี่ผมตามผมรอดได้ยังครับ
รอดเลยครับ
โอเคเชิญฮะ
ก็คือผมกับพี่ผมเนี่ย
อันนี้เขาอยู่ในแก๊งมาใส่ก่อนหน่อยโอเคเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ครับคือพวกผมอ่ะขับรถโลฟาร์มเสร็จปุ๊บอ่ะตอนแรกเขาชนผมรอบนึงโอเคผมก็ไม่ได้อะไรก่อนตอนแรกเขาชนแล้วเขาบอกว่าขอโทษครับภาพไม่ตรงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะเสร็จปุ๊บรอบสองเขาก็ขับมาชนอีกขนาดคือผมอ่ะลงจอดรถแล้วผมจอดรถไว้อยู่ดีเขามาขับชนผมสองรอบสามรอบอ่ะผมว่ามันไม่ใช่
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมึงกวนตีนแล้วมึงตั้งใจป่ะเนี่ย
มันไม่ใช่ครับเพราะเขาบอกว่าเขาชนผมสามรอบแล้วเขาบอก
แล้วทำอะไรต่อทีนี้
ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
แล้วยังไงต่อทีนี้
เสร็จปุ๊บไปชนเขากลับ
ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็มาขับชนรถผมจนตกน้ำแบบเขาชนไม่หยุดเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ผมรู้สึกแล้วผมก็ถามเขาว่าเป็นไรแล้วเขาก็ก็มี
ก็คือชนทำควยอะไร ประมาณนี้ไม่ถึงขนาดนี้นะอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อ ชนกูไหมวะ
เออ
ไอ้ชนไหมวะเพื่อนคุยงอมว่างเงี้ย ไม่ถึง ถามต่อเลยแล้วมึงได้แทงกันไหมตอนนี้มึงได้แทงเขาไหม
เฮียกูโดนแกล้งผี
แล้วก็เสร็จปุ๊บผม
อืม จริงเหรอครับ
ครับไม่ได้แทงนะ
ผมครับแทงผมเนี่ย
อ๋อมีคนแทงมีคนไม่ไหวแล้วไปแทง
ตามปกตินะรถหายนี่ก็วิ่งตามกับน้อง
ไม่เป็นไรหนูไอ้หนูแก๊งหนูเขาบอกแล้วมันมีคนแทงลูกมันมีคนแทง ไม่เป็นไรไอ้คนแทงเข้าใจก็โมโหโทโสแล้วทีนี้ทำไงดีอ่ะเขาจะเอาเรื่องเขา
แทงทำไมครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาเอาเรื่องแล้วต้องเคลียร์ละ
มันคุยแบบมีปากไม่ได้เหรอหรือยังไง
ไม่โอ้แล้วคุณชนรถผมตกน้ำไหมอ่ะ
ไม่ก็คือคุณชนก่อนไหม
เมาไม่ครับผมไม่ได้ชนฝั่งคุณอ่ะชนผมก่อน
แล้วคุณรู้ได้ไงครับ
เอาก็ผมเป็นคนขับรถ ผมโดนชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะใครชนก่อนชนหลังไม่ว่าจะยังไงมึงทะเลาะกันมาแล้วมึงแทงกันไปแล้ว
มีน้ำโหมีนะ
คอลินเฟิร์สอยากได้อะไร
ไอ้นี่ไปเถอะ
แต่บอกไว้ก่อนนะเขาตอนตีหนึ่งกว่าๆนี่เขาติด
เถียงปุ๊บต้องกด W W ไปข้างหน้าด้วยนะ
ถ้าเราจะต่อคิวก็ต้องวันหลังได้ไหม
ไปเถียงกับตัวโชเฟอร์ตัวขับรถ
ไม่งั้นวันนี้มันจะ6 โมงเช้าเอานะน้องเอ้ยพรุ่งนี้
แต่เขาแทงน้องผมนะ
เขาแบ่งเวลาได้ไหมอ่ะสองแก๊งแล้วเนี่ย
ไม่มัน
แบ่งได้ไหมแบ่งคนละไฟอ่ะคนละไฟอ่ะ
มันควรจะไอ้นี่หรือเปล่ามันควรจะแบบ
โอ้ยเบ็ดเสร็จ10 ไฟเช้า
ใช่ใช่
ไม่อธิบายนี้ด้วยเรื่องของเงินเดิมพันอ่ะเขาหมดตอนนี้เขาหมดแล้วเขาก็ไม่มีเงินเดิมพันดีให้เวลาเก็บเงินเดิมพันทั้งวัน2 วันปะล่ะเก็บตอรี่ไปก่อนเดี๋ยวเปิดให้ เขาอย่างน้อยๆก็คุยเรื่องเงินว่าอีก2 กี่วันเจอกันดีกว่าปะนัดกันไหมได้หวดแน่ได้หวดแน่แต่ว่าให้เขาเก็บเงินมาเดิมพันไหมหรือไม่อยากเดิมพันอยากซัดเฉย
ๆตอนนี้ไม่มีเหลือเลยครับ
เมื่อกี้เดิมพันล้านหนึ่งเดียวนี้เขาจ่ายไป800,000หมดแล้วเนี่ย แต่คอลินเฟิร์สอยากรอไหมหรือถ้าซัดแบบไม่เดิมพันก็ได้สภาก็จะอยู่ให้แต่มีเช้า เดิมพันซะหน่อยไหมล่ะไปนวมหน่อยเล่นไปเสียเหงื่อปะ เอาไหมเดี๋ยวสภาเรียกจัดให้แผนนี้เก็บไว้ไหม
ถ้าผมมีตังค์แล้วเดี๋ยวผมทักคอลินเฟิร์สไปได้ไหม
อันนี้ต้องอยู่ที่เขาด้วยว่าเขารอแค่เกือบเดือนหนึ่งเองไม่ทักบอกไม่มีตังค์ก็ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวลองรอเขาด้วยคอลินเฟิร์สลองไปคุยก่อนไหมฮะว่าอยากได้แบบไหน
ไม่ถึงเดือนแน่นอนนะ
เราคอลินเฟิร์สปรึกษาก่อนไปปรึกษาก่อนไป
อยากตีแล้วสภา
อยากตีเลยตอนนี้เขาไม่มีเงินเดิมพันนะอยากเล่นไหม
ก็เล่นไปงั้นอ่ะไม่เป็นไรหรอก
ใจไม่ได้ว่ะ
อยากได้กี่ไฟครับ
เอากี่ไฟน้อง
กี่ไฟดีพี่
มันขั้นต่ำไปครับ
มาก็
ขั้นต่ำเท่าไหร่
เขาเล่นกับเสียไม่ได้5 ไฟ เฮียเดี๋ยวมันเช้านะมึง
ก็ผมต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดหมอหรืออะไรออกเวรอ่ะเราบังคับให้ตีไม่ได้นะ
ครับพี่
เร็วมันนี่
พี่นะ
โอ้โหเยี่ยมึงยังของหัวกูอีก
อ่ะก็
มันจะเสียของพี่ครับสภา
นั่นน่ะดิไม่รอให้เขาเก็บตังค์หน่อยวะ
ใช่ครับรอ
หรือว่า
ไม่มีสักบาทเลยเหรอแบบไม่มีเลยเหรอ
แล้วครับไม่มีเหลือ
เอาแบบติดไหมไฟ
อะไรขนาดนั้น
เอ้ยไม่เอาไม่บัฟกันไม่บัฟกันอย่าบูลลี่อย่างนี้ไม่เอาไม่เอา
พูดดีๆไม่เป็นไร
หรือว่าแบบเอาแบบไปเป็นผ่อนอะไรก็ลองคุยกันดู
ติด
ไฟติดไฟติด
ไหมครับ
แปะแผลดีไว้ก่อนได้ไหมครับ
ไฟติดแล้วจะให้เวลาจ่าย
พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่ไหม
เออดีกว่าไหมมันซ้อนลี่กันแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับแต่ว่า
ตอนนี้มี3-4 แก๊งหรือว่าจะเล่นผมอยู่ตอนนี้
แล้วตอนนี้มีเท่าไหร่หรอครับ
ตอนนี้มีติดตัวคนละ 2-3 พันนะครับ
เอาแล้วมันมีค่าหมอค่าอะไรวะอย่างเงี้ย
ถ้าเดิมพัน2 ล้านได้ไหมครับ แล้วค่อยจ่ายได้ไหม
เออเดี๋ยวเขา
อาวุธมันแพงอ่ะสภาทำไงดี
พี่ตา
ไม่เดิมพัน2 ล้านได้ไหมครับ แล้วค่อยจ่ายได้ไหม
หนูเสียงแหลมๆนี่มันแหลมไอ้เหี้ยอยู่ในไฟ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
พี่ดูนะเราจะด่าผู้หญิงคน
เฮ้ยเคน
เหี้ยเลยวะ
เก็บ
หรอครับเก็บแผลไว้ในใจก่อนได้ไหมครับเก็บแผลไว้ในใจก่อนได้หรือเปล่าจะได้สนุกอ่ะจะได้แบบทีเดียวทีเดียวเลยอ่ะ
ก็
เออเอาเป็น
ให้ผ่อน ให้ผ่อน
ไม่ต้อง
ได้ไหม
อืม
2M
2M
เอางี้คือตอนเนี้ย story มันซ้อนไม่ได้อยู่แล้ว ต้องบอกว่าเสียไม่ได้เขามาจองคิวก่อน ยังไงก็รีบมันซ้อนรีบไม่ได้แล้ว ต้องรอให้เขามาจบเล่นจะยังไงค่อยมาคุยดีกว่า เสียไม่ได้ไปเตรียมตัว fight เลยครับ แล้วก็ไอ้แก๊งสี
พี่ต้าครับขอเพิ่มอีกทีเดียวขอเป็นหลัง airdrop นะครับ airdrop จบประกาศเริ่ม
airdrop กี่โมงวะ
airdrop ตี 1ครับ
แล้ว airdrop จบแล้วมันต้องมีใครเลือก fight เลือกไงวะเทอร์โบไหน
เดี๋ยวให้เขาเลือกเลย fight แรกอ่ะ
โอเคงั้นไปเตรียมตัวเลยครับเดี๋ยวตี 1คุณต้องเลือกสถานที่ fight แล้วนะทั้งสองแก๊งนะฮะ
หลัง airdrop นะหลัง airdrop นะ
ซ้อม story ไม่ได้จริงต้องให้ตอนนี้คุณนี้จบ
โอเคครับ
ไปด้วยนะครับ
หลัง airdrop นะครับเวอร์มิทอ
เข้าใจรอก่อนนะรอก่อน
ไปเพื่อนไป
ไหนนะครับ
ไม่มีมิส
เฮียมันเดียว2 ล้าน 5กันเนาะเนี่ยแก๊งฟาร์มของจริงฟาร์มแบบคน
ไอ้ยกูไม่ขออะไรมานะขอให้แม่งไฟนาน
ฟังนะว่าไอ้แก๊งที่เนี่ยคือมันแหลมกว่าไอ้แก๊ง
พี่เกนจิเบิกรถหน่อยดิ
เลยอ่ะยี่เนี่ยแหลมจริงยี่เนี่ย
มึงฟังกูถ้าเหลือตัวท้ายมึงก็เอาหมัดลุมต่อยเลยมึงก็ด่ามันดิมันตอนที่เราเจอโจรได้ไหม
อุ้ย
ๆให้ปอไปได้ปะรอมัน
ตีเข้าแก๊งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ไม่เป็นนี่หว่าอ้าวเบิก
ไอ้ควายสภาพกูว่าทำไมแก๊งโจรไอ้เหี้ยดูการกระทำไอ้เหี้ย
พวกเลื้อนน่ะหาเรื่องแล้วไม่มีจ่ายเหี้ยเลื้อนแล้วไม่มีจ่ายเหี้ยเลื้อนไป
เหี้ยโลเพไม่ใช่ทางไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแกมันก็แตกแล้วสภาพแต่ละตัวไอ้เหี้ยควาย
จนเหี้ยจน
วาสนาพวกมึงชนะกูไม่ได้หรอกสึกกระแดะพูดไอ้เหี้ย
มันพูดว่าอะไรไว้หลุย
อ่ะไม่รู้
มันพูดว่าอะไรวะ
กูไม่ได้ยินเมื่อกี้กูถอดฟังกูด่ามั่วเลย
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ
มันบอกอุ้ยอุ้ย
มันก็ใจได้นะไอ้เหี้ยกูบอกเลยแม่งเอาหมดอ่ะ
แม่งเด้งสวนหมดเลย
เฮียเวลาแม่งเด้งมันต้องกด W เดินไปข้างหน้าด้วยมึงเห็นป่ะไอตัวนั้นอะ สัตว์แม่งหูนักเลงจัดเวลาเด้งคำหนึ่งคำหนึ่งแม่งเดินออกมาข้างหน้าตลอดเลยแบบเดินจะชนหน้าไอ้นั่นอะ
เมืองนี้แม่งมันว่ะมีแต่แบบแม่งมีแต่นักเลงไอ้เหี้ย มาเจอมาเฟียอย่างเราสอนเชิงนักเลงอะ ไล่เอาค้อนเอาอะไรกระทุบอะ พวกไม้พวกอะไรอะ ใครเซ็ตของให้เพื่อนเบลล่าง
อยู่มึงลงโกยัง
ยังเลย
ไอ้หลุยกูมีกล่อง supply 100กล่องนะหลุย
ใช่เออ ไอพีทูไม่ขึ้นวะพีทู
อะไร
ไม่ขึ้นโกวะ
เอาไหมนี่
ไม่เอา
เฮ้ยมีใครเซ็ตของเซ็ตเลยวะเฮ้ยลีโอเซ็ตน้อง
ของเบลล่างพี่มา
โฟกัสไอ้ดอกก่อนโฟกัสไอ้ดอกก่อน
เบลล่างเลยเซ็ตของ